น่าจะเอาน่องไก่มาจับตัวอะไรครับ
สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า
ปลาตัวใหญ่ไง
<coughs> วันนี้แม่จะมาทำยำขนมจีน แต่ไม่รู้ว่าจะมี ยำเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็มี
เรียนรู้จากฉันนะเพื่อน
แค่นี้เองมีเครื่อง มีหอมแดง หอมแดงซอย แล้วก็เนี้ย หมูยอ
มันตัวอะไรวะ ไม่ใช่แซลมอนแน่
แล้วก็ ไอ ถั่ว หั่น แล้วก็ถั่วพูหั่น แม่ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อน จะยำ
ตัวอะไรวะ
เนี่ยทุกคนขนมจีนแม่ซื้อมา แม่จะเอาขนมจีนวางก่อนเนาะ
ดูแล้วแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ต้องปรุงก่อนไหมทุกคน
มือมันไหม
ปรุงแล้วค่อยเอาขนมจีนลงไปใช่ไหมเพราะต้องคน ต้อง หรือว่าต้องซาวเลยเอาขนมจีนไปสูตรใครสูตรมันเนาะ ครั้งแรกในการทำผิดถูกไง คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ อ่ะแม่ยำเอาขนมจีนลงก่อน
โอ้ไม่
นี่นะ
โอ้ ไม่ใช่นะในการแสดงละครที่เคยแสดงไว้ตอนเด็กเหรอ
แล้วก็
เขียนเช็คเลยเท่าไหร่ก็ได้
ใส่ เนี่ยหอมแดงเนาะใส่เข้าไป
นั้นเหรอคะคุณน่าจะให้คำอธิบายนะ
ใส่หอมแดงใส่หมูยอเข้าไป อันนี้แม่จะเอาไปแก้ม ถ้าใส่ผักพวกนี้ลงไป ไอ้ถั่วหั่นถั่วฝักยาวหั่นกับ ถั่วพูหั่นเทใส่หมดเลยเพราะแม่ชอบกินผัก
ต้องหาอะไรมาล่อมัน
<coughs> พูนปลื้ดปลื้ด พูนปลำปะเหลือ อันดับต่อไปใส่อะไร
ล้อกันแหละใช่ไหมเนี่ย
ใส่น้ำปลาเนาะใช่ไหมทุกคน
ปลามาจับแซลมอนวะ
ใส่น้ำปลาสัก อ่ะ
เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการแทรกแซงจากพระเจ้า
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันชิมแล้วก็ค่อยปรุงใหม่
นี่แหละเป็นความโชคดีของเรา
ปลา
ไม่นึกว่าจะได้ผลขนาดนี้
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <coughs> เพราะ ใส่เองก็ได้วะ พริกป่นทุกคน ใส่เอาตามเราชอบแหละ ตามชอบใจเราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะหน่อย
ต้องขี้โกงแน่ๆว้าว
ถ้า ไม่เผ็ดไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆ หรืออาจจะไม่ใส่เลยก็ได้ บางคนที่ไม่กินเลยเนาะ ไม่กินเผ็ดเลย
คุณมาเป็น
ถ้ารู้แทนเนอร์ก็ดีเหมือนกันนะ
สุดท้ายคือน้ำปลาแดกปลาร้า
ว่าไงนะ เปล่าครับ ไม่ได้รู้สึก คุณถูกหลอกโจเลียน
ไหนบอกว่าคุณจะปิดปากเงียบ
และนี่คือปิดปากเงียบอะ
คุณไปยั่วเขา แล้วเราคนที่รู้เรื่องการไล่พนักงานออกมีแค่แทนเนอร์กับยายอ้วนๆที่เหมือนเพิ่งออกจากแลบทดลองคนนั้นเธอไม่มีวัน
ขออนุญาต
ถ้าเขารู้ว่าคุณคู่เขาต้องรู้อะไรกับฉันนะ
ซาวเลยนะจ๊ะทุกคน
ขอโทษนะเมื่อกี้ลืมคิดไปอ่ะ
ก็แล้วแต่นะ หยุดอดรวนและหยุดเรียกร้องความยุติธรรม
บางคนก็จะใส่ปลาทูเนาะ
เอาอะไรเข้าไป
แต่แม่ ขี้เกียจกินปลาทูวันเนี้ย ก็เลยเอาหมูยอเอา
ตายหมดแล้ว
เชื่ออะไรกับก้อยข้าวปุ้น โอ้ย เบิ่งดูซิมมึงเนาะ มันกินอะไรอ่ะ
เอาละทุกคน ถึงรายการสำคัญละ
คุณถึงน่าจะกลับมาแล้วนี่นะ
บอกแล้วว่ารถจะมารับที่ไหนไม่เป็นไรหรอก
เกวนกับแมทธิวเหรอคะ
พวกเขาอยู่กันในป่ายอด ผมไปบอกฝ่ายบุคคลแล้วนะ
เกวนเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลนะคะ
จะได้ไม่เสียเวลาทำงานเอกสาร โอ้โหก้าวระวังด้วย
โอเค
ไอ้ก้อนกลมๆใหญ่ๆบนพื้นมันก็คือผงชัวร์ เรียกว่าทุ่นระเบิด อย่าไปเหยียบมันเท่านั้น และสำหรับคนที่ไม่มีแว่นป้องกัน จริงนะ ที่นี่บ้านใคร
บ้านมา
ถ้าเข้าไปในบ้านเขาได้เราก็ใช้โทรศัพท์เขาได้นะ
ไม่เขามีแต่มือถือ
แต่วิทยุคุณกลับมองตาเขียว
ในนี้น่าจะมีเนื้อกวางเขาชอบล่าสัตว์
เนื้อกวางเหรอ เจ้าเนื้อกวางไปทำไม
เนาะ
นั่นไม่ใช่เหยื่อล่อฉลาม
มันเป็นเนื้อมีเลือดนะพรานถูกค่ะคุณชอบตกปลา
อย่าทำพูดดีนะผมแค่พยายามช่วย ทำบนโน่นบนนี่ทั้งที่ผมแค่จะช่วยเท่านั้น แล้วเมื่อเจออีกเขื่อนคุณมีแผนจะทำยังไง
ถ้าเหมือนเขื่อนแรก ระเบิดมันให้เป็นจุน
ด้วยอะไร
ไดนาไมต์
ผมใช้ไดนาไมต์หมดแล้วกับเขื่อนแรก
พูดจริงดิ ไม่มีฝังไว้ที่ไหนสักแห่งคุณไม่เตรียมพร้อมมั่งเหรอ
ฝังไว้
ใช่
เสียใจนะผมไม่เคยคิดว่าจะต้องมาต่อสู้กับฉลามในแม่น้ำแบบตอนนี้หรอกนะ ฝังไว้ทำเป็นเหมือนกับสมบัติโจรสลัดอย่างนั้นเลย โอ้โอ้สีหน้านี้คุ้นๆแฮะ
ฉันนึกออกแล้ว
นั่นแหละที่ผมกลัวละ แล้วพวกเราคุณย่าผมไปเร็วๆกว่าพวกคุณและจะตายแล้ว
ดีที่แกวิ่งขึ้นทันเนาะ
อืม
มันยากอยู่เนาะ
กระเด็นหมดเลยเมื่อกี้
ไม่ แกอะคนแก่เมื่อกี้
อืม
ที่พ่อนางเอกอะ
100 เหรียญนะ ตอนนี้คุณจะมีเงิน
มันก็งาบอยู่นะแต่แบบแก
ขอบคุณที่ออฟฟิศ
ปีนขึ้นเบาะเอ้ยขึ้นไอ้นี่ทัน
เยอะแยะเลยล่ะ
อืมเพราะมันจะโดนง่าย
เขาพูดอะไรของมันตอนนี้ที่ออฟฟิศกำลังมีการเอาพนักงานออกแทนเนอร์พาเรามาที่นี่
เกือบโดน
รู้นะสิ โอ้โห
แล้วผู้หญิงมันทำยังไงถึงรอดอะพ่อ
แทนเนอร์เขาพูดจริงเหรอ
ผู้หญิงอะนางเอกอะคนแรกอะ
คนที่ไม่ได้มาที่นี่บอกคุณ
กระโดด
ฟังนะจอห์นไม่ว่า
มันขับเรือเขาริมแล้วก็กระโดดขึ้นฝั่ง
อ๋อ
แต่บางครั้งเราต้องพูดให้ออก
มันตะครุบไหม
จะได้ก้าวกระโดด
ไม่ไม่ทัน
อืม
ไม่ตอบไข่ก็คงไม่ได้กินไข่เจียวทำนองนั้นนะบริษัทนี้อยู่ได้ด้วยทีมชิปทีมชิปเหรอ ใช่ทีมชิปผมคิดคำขึ้นมาโอเคไหมล่ะ ไม่มันไม่โอเคแทนเนอร์มันไม่โอเคเลย
เสียงดัง
ข้างหลังไม่รู้
นั่น
ตามพวกเขามา
รู้ไหมทำไมจะไม่มีใครชอบคุณแทนเนอร์ทำไมจอห์น
อืมชอบใช้อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเรียก
เพราะคุณเป็นคนโกหก
มันเป็นคลื่นความถี่ไง จะเรียกฉลามมา
แต่จะบ้าบอคอแตก และไม่ใช่เพราะการที่คุณ ไม่เคยยากลำบากเหมือนอย่างที่มนุษย์หุ่นยนต์คนอื่นเขาต้องเคยเจอมา หรือการที่คุณไม่มีวิสัยทัศน์อะไรเอาซะเลย
ตอนนี้หน่อย
หรือเพราะว่าคุณไม่มีคุณสมบัติพอจะทำธุรกิจอะไรเลยสักอย่างไม่ คนอื่นก็
อร่อยเลย
โอเค จะบอกนะว่าคุณคิดเอาเองกับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รู้ไหมทำไมถึงไม่มีคนชอบที่หน้าคุณ
ครั้งแรกนะที่กินยำ
แม้คุณจะเป็นคนที่น่ารังเกียจแต่คุณก็ยังอยากให้คนอื่นชอบคุณ
อืม
ฉันไม่เห็นพวกนั้นแล้ว
มีนักข่าวน้อยนะ
เราทำได้
อ้าวจบ
ยัง
อันนี้พ่อเข้าไปในเว็บหรือว่า
YouTube
อืม ของแม่ไม่เตือนอะไรมาเลยหนังใหม่ไม่มีเลยช่วงนั้น ดูแต่ไอ้ สปอย เมื่อคืนก็ดู spoil หนังเรื่องหนึ่ง สนุก
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
นะ
ไหนเหรอ นี่ปลาไหม
อ้าว กระโดดงับเนี่ยนะ
อืม
อืม พ่อ ลูก
อื้อหือดูชวน
กี่คน
รู้อะไรไหมผมคิดว่าให้เอาการเที่ยวป่าในครั้งนี้และให้เอาบริษัทของคุณ
ทีเดียวสองคนอ่ะ
เรือมันเลื่อนก่อน
โตเหมือนลูกโป่ง
พายไปข้างหน้าก่อน
ลาออกแล้ว ลาออกเหรอใช่
ต้องมีอะไรนะเนี่ยอย่าบอกว่าบ้าเหรอฉลามทำนี่เอง อือหือ พ่อลูกมันเต็มเลย
มันท้องไง
ข้ามฝั่งขึ้นฝั่งก่อนไหม
โอ้ตาย
ไม่ตายเว้ย ปาฏิหาริย์จริงเลย อย่างว่า
ป้า ว่าแกไม่อยู่
เดี๋ยวต่อสายตรงให้นี่ฝากหน่อย
ตายกี่คน
ไม่ต่อสายลงเรือมาจากไหน
ตายไปสอง
แม่น้ำโขง
เหลือในเรือสาม
เรื่องมันยาวนะ
ให้นายบอกเงินเดือนต้องขึ้นแล้วเขาก็เลยเอาตัวไปบัง
นี่ไง
<laughs> ไปบังผู้จัดการเลยบัง
ก็น่าจะรู้ตอนที่ฉันให้คุณหิ้วมันมา
เจ้าของ
หา
เอาถังสกูบ้าน้ำมันไว้ที่เขื่อนและยิงถัง ระเบิดเป็นจุน
ระเบิดเป็นจุนเหรอ
ใช่
ใช้ระเบิดถังสกูบ้าด้วยการใช้ปืนยาวยิงเนี่ยนะ
ใช่เคยเห็นในหนัง
เป็นความคิดที่โง่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา
มันต้อง work มันอาจจะ work
อาจจะ
มันต้อง work แล้วเข้า
ไม่สนแล้วว่ายน้ำ
อุ้ยไม่ใช่จ้ะ
ยากครับ <laughs> อัดวิดีโอกันแล้ว
ขาตั้งกล้องต้องสั่งให้ ถูกด้วยปะ มันกว่าบาทได้ไหม
มันอยู่ด้านโน้น
ตั้งไกลไปมันไม่ดีไง
ตั้งตรงนี้ได้เลย
ตั้งไกลมันไม่เห็น ที่เรากินอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันชัดอยู่ มันก็เห็น
ฉลาม
ชัด
เป็นฝูงเลยโชคดีแล้วที่ขาไม่ถูก
นี่ในแม่น้ำเหรอคริสตี้กับเพื่อนๆใจเย็นไอ้หนูช่วยคนอื่นทีหลังตอนนี้โชคดีแล้วที่ไม่ตาย ใช่ อะไร
มันก็มีอยู่แล้วขาตั้งกล้อง
งั้นผมช่วยไว้
แต่อันนี้มันสะดวกไงเวลาไปไหนก็ใช้ได้
แต่พอตั้งปุ๊บ
ได้มันเป็น
มุมกล้องมันกว้างขึ้น
ตอนนั้นคุณอยู่ในน้ำผมก็อยู่
แล้วไม่เห็นไอ้พวก กับข้าวหรืออย่างเงี้ยไม่ชัด
ทุกคนโอเคไหม
ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
ไม่อะผมไม่โอเค ผมไม่โอเคเลย
ถ้าตั้งมันก็เห็นชัด
ใจเย็นสิ นั่งลงก่อน จบแล้ว
เราต้องไปตามหาคนอื่น
ว่าไงนะ
ไม่รู้พวกเขาโอเคไหม
ไงนะ เราต้องไป ไม่ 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 มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวลาพลอดรักกัน ต้องมีสมาธิ ต้องตั้งสติกันอีกนิดนึง วินเขาไหวไหม
คือผม
ไม่ใช่เวลาพอรักกัน
ตอนที่เหลือผมโอเค
ไปด้านนั้นสัก2 ไมล์จะเจอสถานีเรนเจอร์ไปที่นั่นแล้ว
เดี๋ยวคุณจะไปไหน
เราไปช่วยเพื่อนคุณพาเราไปด้วยนะได้ถ้าในเรือมีคนเยอะไปเรือจะล่มเราจะตามพวกเขาไปรับเขาขึ้นเรือแล้วตามไปพบพวกคุณที่สถานีเรนเจอร์2 ไมล์ทางท้ายน้ำใกล้ฝั่งจะเจอแยก
อืม ขึ้นมา ขึ้นมา
พวกนั้น
บกแล้วก็จะกลัว
อ๋อเหรอ
รอเหอะ
มีตัวบ้าอีกไหมเนี่ย
ลงไปในน้ำตายไวกว่าอยู่ในบกอีก
ถ้าหากจำเป็นนะ
พยายามอยู่ห่างอะไรนะ
แล้วก็ว่า
ห่างตลิ่งไว้
ให้พวกมันงาบไปกิน พวกเรา อย่าพายกันก่อน เราน่าจะผ่านมันไปได้แล้วตอนนั้นจากน้ำ
แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่มันขึ้นบกเลยเห็นปะ
อืม
โอ้ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าแล้วเหรอ
มันฉลามดึกดำบรรพ์
ต้องมีใครสักคนเป็น
อืม ลามลำแบมแล้วก็ไอ้เข้เนาะ
อืม
น่ากลัว
เราน่าจะพายเร็วกว่านี้สักหน่อยว่าไหม
อยู่บกก็ไม่รอด น้ำก็ยิ่งแรก
ทำไมเรือถึงไม่เลี้ยวล่ะ
เดี๋ยวนะ
นอกจากอยู่บนต้นไม้แล้วเงียบๆ
ตอนนี้เรือไม่มีทิศทางเลย
<laughs> ทำห้างอยู่อะ ห้างบนต้นไม้อะ
พระเจ้า
อะไร
มันดึงเราไป
ไปไหน
มันดึงเราไปในแม่น้ำ
อิ่มละ ไม่หมดไว้กินต่อ ก็มีขนมอะไรให้แม่กินบ้าง
นั่น
โถ น่าสงสาร
โอ้ย
เอาจริงดิผมก็ช่วยคุณได้นะ
ช่วยได้แล้วทำไมไม่ช่วยล่ะ
แน่ใจนะเรามาถูกทางแล้ว
เรามาถูกทางแล้ว
เป็นพวกนั้นมันป่าหรือยังไง
ก็พวกเขาบอกให้พวกเรามาทางนี้
ตอนแทนเนอร์บอกว่าจะมานี่ฉันเปิดเน็ตดูแผนที่แม่น้ำศึกษาไว้ละเอียดหมดแล้ว ทำไมอ่ะ ฉันชอบแผนที่ มีอะไรชอบอ่ะ ทำให้รู้ว่ายังมีโลกอีกกว้างนอกจากที่เรามองเห็นเรากำลังมาถูกทาง แต่แน่ๆแต่ก็ มีโอกาสที่เราจะอยู่อีกด้านหนึ่งของแม่น้ำฉันรู้สึกสับสนนิดหน่อยตอนที่เรากำลังจะโดนฉลามขย้ำเรามาถูกทิศทางแล้วแต่สถานีเรนเจอร์อาจอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ ไม่มีทางผู้หญิงเมื่อกี้กับตาแก่เพี้ยนๆต้องบอกแล้วสิถ้ามันอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ
ตอนนั้นพวกเขาก็วุ่นกับการช่วยชีวิตพวกเราแล้วก็เป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะลืมบอกเรื่องนี้ เราถูกล้อมไว้จะทำยังไงดีล่ะ
ไปแล้วจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
นึกออกแล้ว
บ๊ายบายจ้า
รู้แล้วเราจะรอดไปได้ยังไง จริงเหรอ จริงเช้าวัน